สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการ วนลูปนะครับเพื่อพิมพ์ข้อมูลที่อยู่ใน dictionary นะครับ ครับก็เริ่มต้นครับเริ่มจากการสร้าง dictionary ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ให้ มี key เป็น a นะครับแล้วก็มีค่าเป็น1นะครับอันนี้ข้อมูลตัวแรกนะครับแล้วก็อีก key หนึ่งนะครับก็คือ b นะครับมีค่าเป็น2นะครับเก็บค่า2ไว้นะครับ ก็คือคู่กันนะครับ key กับ value นะครับ key c นะครับแล้วก็ value 3นะครับ เดี๋ยวเราก็ print ค่ามาดูนะครับ print d มาดูนะครับเสร็จแล้วก็สั่ง run นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการ run นะครับสังเกตว่า ลำดับการทำการที่ออกมานะอาจจะไม่ตรงกับที่เราใส่เข้าไปเท่าไหร่นะครับแต่ก็อันนี้คือเขาไม่เน้นเรื่องตรงนี้ครับไม่เน้นเรื่องลำดับนะเน้นแค่ว่า key กับ value เนี่ยถูกต้องก็พอแล้วนะครับ ก็ตามนั้นครับ a 1นะครับ b 2 c 3นะครับ ต่อไปนะครับก็ จริงๆมีอีกวิธีนะครับถ้าเกิดต้องการสร้าง dictionary ที่มี key เป็น string นะครับทำได้ง่ายกว่านี้นะครับก็คือใช้ คำสั่งนี้ครับ dict นะครับ a เท่ากับ1ครับแล้วก็ b เท่ากับ2นะครับสังเกตว่าไม่ต้องมีเครื่องหมาย single quote นะครับล้อมรอบนะครับ สั่งรันนะครับ กด F5 ก็ได้นะครับเร็วดีนะครับ F5 นะครับโอเคครับผลก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือ print ค่า dictionary ขึ้นมาดูนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับจะวน loop นะครับดึงข้อมูลมาใช้ for loop นะครับดึงข้อมูลมา ดึง key มาทีละตัวนะครับ ก็เขียน loop ไปนะครับ for key นะครับใน dictionary ตัวนี้นะครับ แล้วก็ print ค่ามาดูนะครับ print ค่า key มาดู นะครับสั่งรันนะครับ อันนี้ก็เป็น key ทั้งหมดนะครับที่มีใน dictionary นะครับ ถ้าต้องการจะ ดึงค่ามาด้วยนะดึง value มาด้วยก็ใส่เข้าไปนะครับใช้เครื่องหมายวงเล็บ ก้ามปูนี่นะครับ แล้วก็ระบุ key เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะ print ทั้ง key นะครับแล้วก็ print value ด้วยนะครับ แล้วก็มีครบนะ key 1นะครับ value เป็นโทษที key A นะครับ value เป็น1นะครับ key B value เป็น2นะครับ C 3นะครับ ต่อไปนะครับ อีกวิธีนะครับในการวน loop นะครับที่จะดึง key แล้วก็ value มานะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เขียนใหม่ครับแบบนี้นะครับก็คือดึงมาทั้ง key นะฮะแล้วก็ value เนี่ย ในคราวเดียวกันได้เลยนะครับ คือไม่ต้องมาใส่อย่างนี้หรอกครับไม่ต้องใส่เป็น d แล้วก็ ก้ามปู k แล้วนะครับใช้เปลี่ยนเป็นตัวแปรชื่อ v ได้เลยครับอันนี้นะครับก็ต้องเขียนว่าให้เรียก method ชื่อ items นะครับ แล้วก็ print ค่ามาดูเลยครับ print k แล้วก็ v ได้เลยนะครับ สั่งรันนะครับ F5 นะครับ ผลก็จะเหมือนเมื่อกี้ครับ แต่ว่าก็เวลาอ้างถึงค่าใน dictionary เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องใช้แบบนี้ละนะครับ แบบที่มีวงเล็บนะครับ ก็ใช้ตัวแปรชื่อ v ได้เลยนะครับ ก็เลือกเอาครับแล้วแต่ชอบครับแบบไหนครับ